ฮัลโหล
น้องน้อง
แม่ค่ะกันไกลมันแหลมแม่ลอยอะไรมาอีกเลยแม่ดูสิลอยเป็นอะไรด้วยอะแกะออกแล้วเหรอ อันนี้อ้าอะไรเหรอ นี่พี่ตีมาจะได้
ตั้งตัดดิ
ที่ดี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 นี่นี่ดีนี่
ไม่ไม่เอากรรไกรอะลูก
เดี๋ยวมันได้มันคือทำได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ต้องไปบีบน้ำก่อนได้ไหม แม่
ตั้งใส่หมดเลย
เออ
เดี๋ยวตั้งอย่าเพิ่งตัด
ไปต้องไปดูดน้ำหน่อยได้ไหม เดี๋ยวต้นไม้เอาทำเป็นสีผาด้าสีผา
บีบแล้วก็ปล่อยแล้วเอาไปใส่เลย
ก็ทำเป็นสีไอ้ยเครื่องบินอะไรเนี่ย
อย่าไปจับ อย่าไปจับ
พี่ติมทำ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้วโอ๊ย
อ่าคน
คนเหรอคนเบาๆคนเบา
อ่าได้แล้วคนเบาๆ
คนเบา
อะไรตก
อ่ะคนก่อนลูกคน
ๆอันนี้ยังไม่ได้
เอาเอาไอ้นั่นออกนี่พี่ติมอะเอาไอ้นั่นออกเออยังไม่พอเหรอลูก
อันนี้มันจะอะไรอ่ะ
สลาย
ฉลายเหรอ
อ่ะอย่าสิบังแล้วเนี่ยไอ้ก็
ฉลายเอาไว้กินเหรอ
อืมเดี๋ยวพี่ตั้งทำให้กิน
ไอโดซ่า
สอง ใส่ไอ้เหลืองเหลืองตรง ไอ้เหลืองเหลืองตรงนี้
ใช่ไหม
มันบอกงั้นอะ
มันจะทำเป็น
ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบอกใส่เหลืองเหลืองตรงนั้นอะไม่เอาแล้วตามไม่เอาแล้ว
ใส่เหลืองๆตรงนี้ ตัดเหลืองๆออก แล้วใส่เออสีเหลืองเหรอ เออใช่
ได้แจ้ง
ทำเป็น
เฮ้ยเฮ้ยพี่ติม
ๆงดมือ
เจ๊เจ๊
เราต้องศึกษาก่อนจะมาทำได้
เฮ้ยตังตังเอามาตังมา
ทำเป็นสีอะไร
กินมัน
น้ำ
นะ
น้ำผึ้งน้ำ
น้ำด้วยไหมอ่ะ
น้ำด้วย
เอาทำเป็นสีพ้าด้วย
คราวนี้ต้องรอให้มันเซ็ตตัว
ขอบีบด้วย
พี่ขอก่อนแป๊บนึง
ขอบีบด้วย
บีบแล้วก็ปล่อย มันจะได้เข้า
ไม่ได้เอาสีเหลืองใส่สีขาวเหรอ
สี
พอแล้ว
หรือ
เหลือง
มั่งพอแล้วมั่ง
ไม่ใช่
พอแล้ว มา
พอแล้วพี่ตั้ง
มันบอกว่าข้าง A B C อะ
อืม พอแล้วใส่เดี๋ยวใส่นะ
เดี๋ยวมันเหลวเกิน
เอาสีอันนี้
แล้วก็รอให้มันเซ็ตตัว
ก่อนก่อน เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวใส่เยอะมันจะเหลวนะ
โอเค
แล้วว่าให้หน่อย
มันมีนิดเดียวพี่ตั้งพอแล้ว
โอ้
ขอทำบ้างดิ
มันเหลว
เอาสีอันนี้ด้วย
ที่ความจริงมันต้องสูตรให้มัน เดี๋ยวเหลืออีกกี่ซองอะใส่สีเขียว สีเขียวตรงช่อง A
เขียวมาก่อนต้นเอาเขียวมา
เขียวใส่ช่อง A สีเหลืองใส่ช่อง B เอาสีเหลืองใส่ไปแล้วอะอ๋อสีส้ม
ส้มเอามา
นี่ไง
ดีๆนะเอ้ยอะต้องใส่เขียว
เอาขอกรรไกรมาตัด
ส้มใส่ B นะ ของตั้งอะใส่ A
แม่
คร
กรรไกัรหน่อย
บ
ใส่น้ำไหม
ว้าว
ใส่ ใส่มาเลย
ติม
ครับ
ขอบีบด้วย
เออยาก
โอเค
ได้ไม่น่ากินได้
เออ
ใส่อันเดียวพอพี่ตั้งน้ำอะใส่เยอะ
ได้กัน
พอแล้วเดี๋ยวมันเลอะ
เออ อันนี้เริ่มเซ็ตตัวแล้ว
พอแล้วมันหน่อยเดียวอ่ะพี่ติมคน
เหมือนเจลาตินเลย
ไหนคู่ไหนใช่ไหม
จะทำเป็นเอาสีอันนี้มาใส่ด้วย
แล้วนี้ใส่ตรงไหนนะสีบราวน์นี่
เอาอย่างนี้
สีบาวใส่ตรงนี้
ไหวน้องตังกินน้
น้องตังกินน้ำ นี่ดันกินน้ำเขาหมดเลยดูสิ
เอาคนคนพี่ตังคน
เฮ้ย
อุ้ย
สีแบ็คเลย
อ๋อ อันนี้ซีอิ๊ว
อ๋อเป็นน้ำจิ้ม
ไม่ใช่ ทำผิด
อ๋อมัน
เออ ให้ย่าทำเป็นก้อนกลมๆ
ต้องลอกอันนี้ออกด้วย
เออ
อย่างนี้
อย่าสิพี่ต้นอะ
อีตัวนี้มันจะเป็นตัวปลา ปลาที่กบแบบเนี้ย
เอาสีแดงใส่ อ่ะพี่ตั้งเอาพายตักสีแดงใส่
ไหนอะ
อีตัวนี้ไง ลอกออกมา ดูท่าเหมือนจะลอกไม่สวย
เฮ้ย เอาอย่างนี้ก่อนไหมอะอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ก่อน
อย่าไปนั่นดิ
ให้มันเป็นรอยมันก่อน
อย่าไปบี้มันเนี่ย
ไม่ได้แล้วมันแข็งแล้ว
เอาสิ เอามาโปะแล้วก็สิ
ปลดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสี่อันใช่ไหม ต้องแบ่งกันใช่ไหม
ฮึอันเดียว
หืม
แล้วอันแล้วนอกนั้นมันเป็นหลาย ๆ หน้า
อย่างนี้เหรอ
เราเอาสองหน้าก็ได้คุณย่าไม่เป็นไร
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
เอาเอานี่ โอ้ มันหลุดไปแล้ว
ย่ากลับด้าน
หืม
กับด้าน
ย่ากลับด้าน
กับด้านเหรอ โอ้ มันไม่ได้นี่นะ
อ่า
ทั้งแผงเลยย่ายกมาเลย
เออ อันสีเหลืองสวย
สีเหลืองสวย
ครึ่งหนึ่งก็ได้คุณย่าครึ่งหนึ่ง
โอ้ย
ใส่ผิดด้าน
เอาอันนี้
ใส่ผิดด้านเหรอ คว่ำเหรอ
กลับได้
ค่ะ ต้องกลับด้าน
อันนี้ยังไม่ได้เลยอะ
โอ้โห
แบ่งครึ่งเลยค่ะ
แม่อันนี้
อุ้ยนี่ไงมันครึ่งเนี่ย
แม่
ไหน
อันนี้อะ
มาเนี่ยอัน
ค่
อันนี้ช็อกโกแลตค่ะ
ครึ่ง เอาให้มันเป็นรอยๆด้วยนะ
แม่แกะหน่อย
อ้าว นี่ใช่ไหม
ตรงพี่ต้นนี่
อิ๊
อ๋อ
ว
แคลนี้
ให้
เอาอะไรใส่อ่ะ
กินสาหร่ายไหม
เอา
นี่เหรอหยดหยดนี่เหรอ มันจับไม่ได้
นี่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 
อ่ะใส่หมดเลยคุณย่า
กินเหมือนหมากฝรั่งเลยนะ
เอาแบบ
นี่เหรอ
อ่ะสี่อันใส่ไปเลย
ยาว
หมากฝรั่งนี่
พันยังไงอ่ะ
มันต้องเป็นแบบไง
พันกับชูชีอ่ะ
พันกับข้าวเนี่ย แบบนี้ค่ะ ค่ะ
หนูขออัน.